หรือจะปล่อยให้ WiangNhong ล่มสลายลงไปอีกครั้ง
อยู่มาเบินเตียวเดินแถวนี้ หลายปีเลี้ยงควายสืบกันมา
WiangNhong หล่มเป็นชื่อเรียกอาณาบริเวณระหว่างแนวภูดอยสองด้าน ตามแนวรอยเลื่อนแม่จันและรอยเลื่อนเชียงแสนมาบรรจบกัน จนเกิดการยุบตัวเป็นหนองใหญ่อยู่ตรงกลาง วางตัวจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปสู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จนกระทั่งถึงหนองบงกายหรือทะเลสาบเชียงแสน และมีที่ราบสองลำน้ำแม่ลัว เชื่อมไปสู่ลำน้ำแม่กก และน้ำแม่กกไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่บ้านสบกก อำเภอเชียงแสน นับรวมพื้นที่ลุ่มน้ำจากสันปันน้ำโดยรอบ มีอาณาบริเวณประมาณ 60,000 กว่าไร่ แต่หากนับเฉพาะพื้นที่ชุ่มน้ำ มีอาณาบริเวณประมาณ 23,000 ไร่ คำว่า WiangNhong ลมหรือล่ม บอกถึงการล่มสลายของบ้านเมือง หรือเวียง ลงมาเป็นหนอง ดังตำนานเรื่องเล่าต่างๆที่สืบทอดมาจนปัจจุบัน เช่น ตำนานสิงหานวัตกุมาร ตำนานเมืองเชียงแสน ตำนาน Yonok นาคนครชัยบุรีศรีช้างแสน โดยแม้จะมีเรื่องเล่าหลายสำนวน แต่มีแก่นเรื่องหลักเดียวกัน ว่าด้วยการล่มสลายของนคร Yonok นาคพันธ์ ด้วยการสั่นไหวจากใต้ผืนดิน และเมืองยุบตัวลงกลายเป็นหนอง WiangNhong ลม แท้จริงแล้วเป็นพื้นที่ระบบนิเวศเดียวกันกับหนองบงกาย หรือทะเลสาบเชียงแสน เพราะน้ำจากหนองบงกายไหลลงและซับซึมมายัง WiangNhong ลม ซึ่งอยู่ต่ำกว่า และอีกส่วนไหลไปเชื่อมกับปากแม่น้ำลัว หนองหล่มเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ มีหนองสลับกับที่เกาะดอน มีน้ำจำ น้ำซับ จากภูดอยน้อยใหญ่โดยรอบลงมาสมทบกัน โดยฤดูน้ำแห้ง น้ำจะค้างอยู่ในแอ่งลึกต่างๆของหนอง ในอดีต พื้นที่ดอนริมหนองหล่มจะเป็นพื้นที่ปางควาย ส่วนบนดอยจะเป็นป่าหน้าหมู่ ต่อมาจะมีการทำไร่ ส่วนริมหนองหน้าแล้งจะเป็นทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ ส่วนกลางหนองมีปึงหรือแพหญ้าลอยน้ำ ชั้นล่างตะกอนดินจับกันด้วยรากหญ้ายึดลอยเคลื่อนตัวได้ในหน้าน้ำหลาก ชั้นกลางเป็นน้ำไม่ลึกมาก เป็นที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์น้ำจำนวนมากมาย ชั้นล่างสุดเป็นโคลนตมที่หนาและลึกมาก บางแห่งมีโป่งน้ำร้อนผุดขึ้นมาหลายโป่ง ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลที่ว่า WiangNhong ลมอยู่ในเขตรอยเลื่อน ส่วนหน้าฝนน้ำหลากไหลจากภูดอยโดยรอบลงสู่หนองหล่ม หนองบงกาย ในขณะเดียวกัน น้ำจากต้นน้ำกกไหลบ่าเข้ามาปะทะกับน้ำแม่ลัว ซึ่งไหลจาก WiangNhong ลงสู่น้ำกก แล้วไหลลงสู่น้ำโขงที่สบกก ทำให้ปลาในลำน้ำแม่ใหญ่ คือแม่น้ำโขง ซึ่งอยู่ที่ต่ำกว่า ว่ายทวนกระแสน้ำมาวางไข่ใน WiangNhong หล่มได้ สามารถเปรียบ WiangNhong หล่มเป็นดังมดลูกที่ออกปลาให้ผู้คนรอบ WiangNhong หล่ม คนลุ่มน้ำกกตอนล่าง และคนชายฝั่งโขงได้มีปลากินตลอดปี ลักษณะเช่นนี้เอื้อต่อความอุดมสมบูรณ์ของปลาและสัตว์น้ำ เช่นเดียวกับทะเลสาบเขมรหรือโตนเลสาบ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติทำให้ผู้คนมาตั้งถิ่นฐานอยู่รายรอบ WiangNhong ในสมัยยุครัชกาลที่ 5 โดยมีคนยอง คนเมืองจากลำพูน ลำปาง และเชียงใหม่ เป็นผู้อพยพรุ่นแรก ต่อมายุคแผนการพัฒนาประเทศแบบสมัยใหม่ จึงมีคนลาวหรือคนอีสานเข้ามาอยู่บ้าง ผู้คนหาอยู่หากินโดยการพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติจาก WiangNhong และภูดอยโดยรอบ มีการทำนาปีในพื้นที่ราบลุ่มน้ำจันและน้ำคำ ส่วนใน WiangNhong มีการเลี้ยงควายตั้งปางรวมกันเป็นหมู่ ตามสายของแต่ละชุมชนหมู่บ้าน ซึ่งยังคงหลงเหลือสืบทอดมาจนปัจจุบัน เช่น ปางควายบ้านห้วยน้ำราก นอกจากนี้ยังทำมาหากินด้วยการจับปลา กุ้ง หอย หาของป่า ล่าสัตว์ ทั้งใน WiangNhong และพื้นที่โดยรอบ การเลี้ยงควายจะเลี้ยงแบบปล่อยให้หากินไปตามทุ่งหญ้า ริมหนอง บนปึง หรือแพหญ้ากลางหนองในหน้าแล้ง ระหว่างนั้น คนเลี้ยงควายก็จะหาปลา กุ้ง หอย หรือสัตว์น้ำไปด้วย เมื่อถึงฤดูการทำนา ควายก็จะถูกนำไปไถนาในทุ่งนา ฟากที่ลุ่มน้ำจัน น้ำคำ บางคนที่ไม่มีที่นาก็ให้ยืมควายไปไถนา โดยการแบ่งปันผลผลิต เป็นการตอบแทนกลับแก่เจ้าของควาย ซึ่งในช่วงนี้ WiangNhong จะมีน้ำเจิ่งนองขึ้นมา ควายก็จะหากินในหนองลำบาก วิถีนาแต่เก่าก่อนจึงสัมพันธ์กับวิถีการเลี้ยงควาย เพราะควายเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญของการทำนา เมื่อทำนาเสร็จแล้ว ควายก็จะถูกส่งกลับมาปล่อยไว้ที่ปาง ซึ่งอยู่บนเนินดอน แล้วปล่อยให้กินหญ้าในป่าภูดอย รอบ WiangNhong ล่ม เมื่อควายเสร็จภารกิจจากการไถนาแล้ว เจ้าของจะสู่ขวัญควาย ก่อนปล่อยให้กินหญ้ารอบ WiangNhong อีกครั้ง การหาปลาและสัตว์น้ำใน WiangNhong สามารถทำได้ทุกฤดูกาล ตามภูมิปัญญาที่ใช้เครื่องมือหาปลาให้เหมาะสมกับวิถีปลาและระบบนิเวศย่อยในแต่ละจุด โดยมีต้นอัน ต้นไคร้ หญ้าน้ำ พืชน้ำอื่นๆ เป็นที่อาศัยของปลา ปลาที่สำคัญเช่น ปลาเยียน หรือปลาไหล ซึ่งมีมาก ปลาช่อน ปลาสลาก ปลาดุก กุ้ง หอยโข่ง และอื่นๆอีกมากมาย เครื่องมือหาปลาในอดีต เช่น ไซบอย ตุ้ม เป็นต้น ความสัมพันธ์กับธรรมชาติก่อเกิดวิถีที่เคารพในธรรมชาติ ยังมีความเชื่อเรื่องผีหนอง ความเชื่อเรื่องการพบวัตถุโบราณในหนอง แต่เก็บไว้ที่วัด หรือการพบธาตุที่เกาะแม่ไม้ ต่อมาก็บูรณะเป็นวัดป่าหมากหน่อ ซึ่งยังมีวัฒนธรรมประเพณีตามกลุ่มชาติพันธุ์ของคนยอง คนเมือง เช่น ประเพณีสลากพัด ประเพณีสรงน้ำพระธาตุ อย่างไรก็ตาม วิถีชีวิตคน WiangNhong ล่ม เริ่มเปลี่ยนแปลงไปสัมพันธ์กับปัจจัยภายนอก คือการเปลี่ยนระบบการผลิตเป็นระบบผลิตเพื่อการค้า ต่อมาทศวรรษที่ 20 ปัจจัยการผลิตที่ใช้ควายไถนา เปลี่ยนมาเป็นรถไถนา ควายจึงเริ่มหมดบทบาทไป มีการบุกเบิกสร้างที่นาเพิ่มมากขึ้น ตามความต้องการของตลาดข้าวที่มีราคาเพิ่มสูงขึ้น ต่อมาในทศวรรษที่ 30 เริ่มมีการทำไร่ในภูดอยรอบ WiangNhong ล่มมากยิ่งขึ้น นอกจากปัญหาการขาดแคลนน้ำ ซึ่งเกิดจากพื้นที่ป่าโดยรอบ WiangNhong ลดลงจำนวนมาก ทรัพยากรธรรมชาติในหนองลดลงมากเช่นกัน ในขณะที่นาเพิ่มมากขึ้นจากที่ไม่เคยมีการทำนาหนองมาก่อนในรุ่นปู่ย่าตายาย ทรัพยากรที่ดินหน้าหมู่ของเมืองหนอง ถูกจัดสรรเป็นของนายทุน คนต่างถิ่น และชาวบ้านบางคนได้เข้ามาจับจอง และซื้อที่ดินขนาดใหญ่เพื่อการปลูกพืชเศรษฐกิจ พื้นที่เลี้ยงควายของปางควายกลับเหลือแคบลง อาณาบริเวณการปล่อยควายให้อิสระเหมือนดังก่อน ถูกจำกัดขอบเขตด้วยพื้นที่นา คนเลี้ยงควายต้องเฝ้าไม่ให้คลาดสายตา เพราะหมายถึงการเสียเงินปรับไหม หากควายเล็ดลอดไปกินต้นข้าว การตื้นเขินของหนองในหลายจุด พืชต่างถิ่นเช่นไมยราบยักษ์ บุกรุกเข้ายึดหนองแทนปึง และพืชไม้น้ำท้องถิ่น สารเคมีที่ไหลลงมาจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ในไร่บนดอย สู่หนอง ทำให้ปลาและสัตว์น้ำลดจำนวนลง ขณะที่เศรษฐกิจสมัยใหม่ บีบรัดผู้คนพร้อมหนี้สิน การหาปลาและสัตว์น้ำให้ได้รวดเร็วและจำนวนมาก จึงใช้เครื่องมือผิดวิธี ยิ่งทำให้ปลาและสัตว์น้ำลดลงไปอีก ในขณะที่นโยบายของรัฐต่อ WiangNhong ยังขาดความชัดเจน ไม่สามารถบริหารจัดการหน่วยงานด้านเกษตร ทรัพยากร และวัฒนธรรม ให้ทำงานไปในทิศทางที่เป็นเนื้อเดียวกัน และนำไปสู่การฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ และความยั่งยืนกลับมาได้ ยิ่งมีการพัฒนาโครงการต่างๆของรัฐก็เข้ามาอีกมากมาย คน WiangNhong ท่ามกลางกระแสเศรษฐกิจการค้าสมัยใหม่ จะอยู่กันไปอย่างไร เพื่อลูกหลานของเฮาในอนาคต เฮาจะอยู่ร่วมกันอย่างใด เมื่อของหน้าหมู่มีน้อยลงกู้วัน เป็นคำถามของคนเมืองหนอง และคนซึ่งใกล้ชิดกับ WiangNhong มาจนปัจจุบันต้องย้อนตกใจ หรือจะปล่อยให้ WiangNhong ล่มสลายลงไปอีกครั้ง
อยู่มาเมินเตียวเดินแถวนี้ หลายปีเลี้ยงควายสืบกันมา อยู่ง่ายกินง่ายตูบมุงคา หาปูหาป่าฟ้าเมืองนองไก่แก้วแจ้วขันวันใหม่ ฟ้าสดใสสาดแสงสีทอง ลุกหนึ่งเข้าเป่าไฟตามกลมมองมอง